โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนคุณภาพ สร้างสรรค์นวัตกรรมการศึกษา ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ สมรรถนะ ทักษะที่จำเป็น และเป็นพลโลก บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามแนวคิดการบริหาร เรียนดี มีความสุข โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ให้ความสำคัญ และมุ่งเน้นการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีกระบวนการบริหารจัดการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ให้เห็นถึงแนวคิด และวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และบริบทของสถานศึกษา โดยโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ว่า โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีความมุ่งมั่นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคน ให้สามารถเรียนจบการศึกษา มีความพร้อมในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ จึงขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้บรรลุแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานดังนี้ ทีมนำ ได้แก่ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ หัวหน้าระดับ หัวหน้าทีมทำ ได้แก่ หัวหน้าระดับชั้น รองหัวหน้าระดับชั้น ครูที่ปรึกษา และทีมประสานได้แก่ รองผู้อำนวยการ หัวหน้าระดับ และหัวหน้างานแนะแนว รวมทั้งมีการดำเนินงานทั้งหมด ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรอง สาม การส่งเสริมและพัฒนา สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหา และ ห้า การส่งต่อ สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้ โดยได้จัดครูที่ปรึกษาประจำชั้นเรียน ชั้นเรียนละ หนึ่งถึงสอง คน ดูแลนักเรียน ทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดทำระเบียนสะสมนักเรียนเป็นรายบุคคล และดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ครูที่ปรึกษาคัดกรองนักเรียน โดยใช้แบบประเมิน เอส ดี คิว แบบประเมิน อี คิว ผ่านระบบ Student Care มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมศักยภาพให้กับนักเรียนตามความถนัดและความสนใจ ทั้งทางด้านวิชาการ กีฬา ดนตรี โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย มีกิจกรรมสำหรับการป้องกันและช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของนักเรียน ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ รวมทั้งกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรม To be number one กิจกรรม วาย ซี เพื่อนที่ปรึกษา โดยนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาด้านความประพฤติที่ช่วยเหลือได้ให้เรียนจบการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่เป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เป็นร้อยละ สองจุดห้าสาม ซึ่งนักเรียนที่มีปัญหาในด้านต่างๆ จะมีการส่งต่อให้หน่วยงานทั้งภายในโรงเรียน และภายนอกโรงเรียนช่วยเหลือดูแลนักเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา และเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมดำเนินงาน ดูแลความปลอดภัย มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ มาตรการและซักซ้อมการเผชิญเหตุ โดยใช้มาตรการ สาม ป ซึ่งทำให้นักเรียนมีความมั่นใจในความปลอดภัย สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยเน้นให้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียน ร่วมกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครองห้องเรียน ห้องเรียนละสองคน นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ เช่น ชมรมผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียน โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งตำรวจ โดยสถานีตำรวจภูธรฝาง สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนด้านทุนการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี และมีปัญหาด้านเศรษฐกิจ สี่ การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ใช้ระบบ Student Care เป็นระบบหลักในการบริหารจัดการข้อมูล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปไว้เป็นสารสนเทศ มีการจัดอบรมเพื่อพัฒนาทักษะ ความรู้ความเข้าใจของครู รวมทั้งมีการนิเทศติดตาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติงาน ทำให้รับทราบข้อมูลร่วมกันอย่างรวดเร็ว และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเหมาะสม ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือในทุกๆด้าน จากขั้นตอนการดำเนินงานทั้งห้าขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้นักเรียนตระหนักถึงความมีคุณค่าของชีวิต มีสมรรถนะที่รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกและสังคม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะ ความสามารถ และพัฒนาตนเองได้อย่างมีคุณภาพ เข้าร่วมเวทีการแข่งขันต่างๆ จนได้รับรางวัลทั้งระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศดังนี้ นางสาวธนาภารังสรรค์ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยชมรมเยาวชนดีเด่นจังหวัดเชียงใหม่ นายสุกฤษฎิ์พิสพันธ์ และนางสาวสุดาลุงสู้ ได้รับพระราชทานรางวัล ลูกผู้มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นางสาวณัชชาสิทธิเวชได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวยาตาวีนันทเสนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเขียนเรียงความ โครงการความร่วมมือไทยไต้หวัน สร้างสรรค์การเรียนรู้ ได้รับทุนการศึกษา และทัศนศึกษาณประเทศไต้หวัน จากการที่โรงเรียนได้ดำเนินงานด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนจนเกิดผลสำเร็จ จึงทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice นวัตกรรมการศึกษา ในโรงเรียนโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ รางวัลการขับเคลื่อนโครงการ อบรมวิทยากรสื่อสร้างสรรค์ รู้เท่าทันโลกโซเชียลมีเดีย เครือข่ายกระทิงทาโร่ โครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษาและชุมชน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิครอบครัวพอเพียง ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวภัทรพรจิตประจง ผู้อำนวยการโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ด้านผู้บริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ว่าที่เรือตรีวีรพงษ์ขำเหม รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย และนายภูริวัฒน์เขนย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับรางวัลเกียรติยศวันครู เนื่องในวันครู จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพลอยเพริคอลิกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ หนูเคยมีปัญหาด้านการเรียน เมื่อครั้งแรกที่หนูเข้าเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ จากเด็กมต้นโรงเรียนเล็กๆ ที่ต้องมาเข้าเรียนมปลายโรงเรียนใหญ่ ทำให้หนูปรับตัวได้ช้าค่ะ แต่เมื่อคุณครูประจำชั้นใส่ใจและเปิดใจคุยกับนักเรียนอย่างเป็นกันเองทำให้หนูกล้าถามกล้าปรึกษา และคุณครูก็ให้คำปรึกษาได้ดีค่ะ อีกทั้งยังมีคุณครูอีกหลายท่านที่ชื่นชมและให้กำลังใจเสมอมา ทำให้หนูมีพัฒนาการด้านการเรียนที่ดีขึ้นค่ะ
ดิฉันนางวันธิดาเดชา นายกสมาคมผู้ปกครองและครู และเป็นผู้ปกครองของนางสาววรรณลินกิตินักดิฉันจำได้ดีว่าในการเรียนของลูกสาวในระดับชั้นม หนึ่ง ลูกสาวการเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในปีแรก เพราะว่าย้ายมาจากโรงเรียนเอกชน ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคุณครูประจำชั้น และคุณครูผู้สอนรายวิชาที่ช่วยกันอบรมสั่งสอนลูกสาวจนกระทั่งเรียนดีขึ้นตามลำดับ จากการติดต่อระหว่างคุณครูกับคุณแม่ ในปีนี้ลูกสาวได้เตรียมตัวเพื่อที่จะเรียนต่อในระดับชั้นมหาลัย โดยลูกสาวตั้งใจที่จะไปเรียนครูเอกภาษาไทย ซึ่งทางคุณครูภาษาไทย คุณครูแนะแนว ก็ได้ให้คำแนะนำและช่วยเหลือดีมาก ดิฉันจึงรู้สึกภูมิใจในโรงเรียนและขอขอบคุณคุณครูทุกคนที่ได้อบรมสั่งสอนลูกสาวให้ประสบความสำเร็จในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ